ระหว่างรอตายก็หาอยู่หากินไป ถ้าอยู่ตามป่าตามเขานะก็ทำไร่ทำสวนหาเปลือกหามันล่าสัตว์อะไรไป ชีวิตแค่นี้เกิดมาแล้วตาย ก่อนตายจะทำอะไร ไปเป็น ข้าราชการบ้าง เป็นพ่อค้าบ้าง พาณิชกรรม กสิกรรม โครักกรรม ก็แล้วแต่อาชีพ อาชีพต่างๆนั้นพระศาสดาบอกว่าเป็นเพราะกรรม คนเราเป็นชาวนาก็เพราะกรรม เป็นพ่อค้าก็เพราะกรรม เป็นข้าราชการก็เพราะกรรม เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรม เป็นกษัตริย์ก็เพราะกรรม ดังนั้นไม่ว่าโลกเขาจะสมมุติอย่างไรก็ตาม โยมอย่าลืมสัจจะความจริงของโลกคือความแก่เจ็บตาย ในห้องเนี้ยแก่เจ็บตายหมดแหละ ไม่เหลือหรอกใช่ไหม ความแก่จะมาเยือน ความเจ็บจะมาเยือน ความตายจะมาเยือน ยศช่วยเราได้ไหมโยม ไม่ได้ เงินช่วยเราได้ไหมไม่ได้ ตระกูลสูงตระกูลต่ำช่วยเราได้ไหมไม่ได้ ความรู้ที่เราเรียนมาทางโลกเนี่ย ฟิสิกส์เคมีชีวะนะภาษาอังกฤษ นะนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ ช่วยเราไม่ได้เลยนะ พระองค์จึงบอกว่าความรู้เหล่านี้ เป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เพราะเวลาโยมจะตายเนี่ยโยมมานึกถึงคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษอะไรของโยมเนี่ยช่วยเหลือไม่ได้ แต่โยมต้องมานึกถึงอะไร อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตัวนี้แหละช่วยเราได้ช่วยให้เราพ้นจากอะไรแก่เจ็บตาย พระศาสดาบอกเลยว่า เทวดาพรหมก็สะดุ้งกลัวต่อความตาย โยมทำบุญไปให้มากไปเป็นเทวดาเอาอยากจะไปเป็นไปเป็นแล้วเทวดาตายไหมตาย เทวดาก็แก่เจ็บตาย พรหมและเทวดาทั้งหลายไม่อาจต้านทานสิ่งเหล่านี้ได้ ความแก่ความเจ็บความตาย แล้วเทวดาพรหมเมื่อตายแล้วไปเกิดที่ไหนต่อ พระศาสดาบอกว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วได้กลับมาเกิดในมนุษย์หรือเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติ คือตายจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ มากกว่านี้แค่ไหน และน้อยที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาซ้ำเนี่ยแค่ไหน พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา ถามสาวกว่า เศษดินที่ติดปลายเล็บพระองค์เนี่ยกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกเนี่ยอย่างไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่าดินทั้งโลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้ อันเนี้ยคือมาก ปลายเล็บเนี่ยคือน้อย เทวดาทั่วโลกธาตุตายแล้วไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยปริมาณเท่ากับดินมหาปฐพี ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดาซ้ำเนี่ยแค่เศษดินปลายเล็บ มนุษย์ก็ตรัสเหมือนกัน ถ้อยคำที่ศาสดาตรัสแล้ว เป็นจริงตลอดกาลไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกขัดง้างและติเตียนได้ พระพุทธเจ้าของเราเป็นสัพพัญญู ดังนั้นถ้าเป็นพุทธวจนะข้อมูลที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระศาสดา ข้อมูลจะตรงกันทั่วโลก ไม่มีการผิดเพี้ยน ธรรมะแท้แบบนี้กำลังอันตรธาน ไปจากโลก กำลังสูญหายไปเพราะไม่มีคนถ่ายทอด เพราะไม่มีใครสนใจ แบบนี้เนี่ยพระศาสดาเห็นตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้ว แล้วบอกว่าในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จักมีภิกขุไม่สนใจคำตถาคต เมื่อภิกขุไม่สนใจคำตถาคตการถ่ายทอดต่อไป ก็ไม่ได้ถ่ายทอดคำตถาคตอนุชนรุ่นหลังก็จะไม่รู้คำตถาคตไปเรื่อยๆวันนี้ศาสนาพุทธก็เลย มีสารพัดสายสารพัดนิกาย เต็มไปหมดเลยแล้วถามว่าจะตรวจสอบอย่างไรว่าอะไรถูกต้อง นี่แหละคือปัญหา เพราะ คนที่ประกาศธรรมะครั้งแรก บอกเลยว่าธรรมะท่านไม่มีการขัดแย้งกัน เมื่อไม่มีการขัดแย้งกันธรรมะขัดกันไม่ได้สายมีไม่ได้นิกายมีไม่ได้ มีแต่ธรรมะและวินัยเท่านั้น ในศาสนาคือคำสอนของศาสดาในพุทธศาสนานี้ จะต้องเหมือนกันเป็นหนึ่งเดียว เพราะศาสดาบอกว่าคำพระองค์สอดรับไม่มีการขัดแย้งกัน ดังนั้นถ้าเราใช้คำของตถาคตคือตถาคตภาสิตาเป็นมาตรฐานในการวัด สอบทุกอย่าง ทุกอย่างจะเหมือนกันเป็นหนึ่งเดียวพระองค์บอกว่า จะเกิดสังฆสามัคคีขึ้น สังฆสามัคคีเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฆราวาสก็เกิดความสามัคคี ประเทศชาติบ้านเมืองก็จะสงบร่มเย็น ถ้าอยากให้ประเทศชาติบ้านเมืองสงบร่มเย็น โยมต้องรวมศรัทธาของมหาชนให้เป็นหนึ่ง รวมศรัทธาของมหาชนให้เป็นหนึ่งกับอะไร กับตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะว่า คนที่เป็นสัพพัญญูมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้าแล้วเราเชื่อคำของพระองค์ท่าน แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติ อย่างในวันนี้ที่เรา รักษาศีลห้ากันอันนี้ก็พุทธวจนะที่พระองค์ตรัสสอนไว้ เราลองดูว่ามันดีไหม นะการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมามันดีทั้งนั้นน่ะ ดีคือการไม่เบียดเบียนกัน ใช่ไหม มันไม่เบียดเบียนกัน พระศาสดาบอกว่าการฆ่าเนี่ย เธอชอบไหม นะมีใครมาฆ่าเธอเธอชอบไหม บอกไม่ชอบ แล้วเธอนำธรรมะที่ไม่ชอบเนี่ยไปมอบกับคนอื่นเนี่ยคิดว่าคนอื่นเขาจะชอบไหม ไม่ชอบ ถ้างั้นก็อย่าฆ่านะ มันเบียดเบียนกันไม่ดีใช่ไหมเรายังไม่อยากถูกฆ่าเลย แต่เราไปฆ่าคนอื่น ใช่ไหมอันเนี้ยไม่ดี ทรัพย์สินเราอยากถูกขโมยไหม ไม่อยาก แต่เราไปขโมยของคนอื่น เนี่ย นำธรรมะที่ไม่น่าพอใจไม่น่าปรารถนาเนี่ยเป็นทุกข์เนี่ยไปมอบให้กับคนอื่น ก็ไม่ดี อันนี้แหละศีลห้าเนี่ย เป็นไปเพื่อการไม่เบียดเบียนกันเป็นศีลที่เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ เพื่อละซึ่งตัณหาความอยาก นี่แหละ เวลาโยมอยากจะนั่งสมาธิเนี่ย มันจะไม่เกิดความเดือดร้อนใจ ไม่งั้นเนี่ยถ้าโยมฆ่าบ่อยๆขโมยบ่อยๆประพฤติผิดในกามบ่อยๆโกหกบ่อยๆเดือดร้อนใจ ไม่เป็นประโยชน์ วิบากอย่างหนักของผู้ผิดศีลห้าเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย วิบากอย่างเบาของผู้ผิดศีลห้าข้อที่หนึ่งคือ อายุสั้น อายุสั้นแน่นอนถ้าโยมฆ่ามากๆโยมยอมรับวิบากตรงนี้ด้วย ถ้ามากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแน่ถ้าไม่บ่อย อายุสั้น วิบากอย่างเบาของผู้กระทำอทินนาทานคือ เสื่อมจากโภคะ มีเงินมีทองเดี๋ยวมันจะมีทางหมดไปสูญเสียไป เสื่อมจากโภคะ ว่าชีวิตคนเรานี้อยู่ด้วยกรรมนะเนี่ย นะอยู่ด้วยกรรม ดังนั้นถ้าชีวิตของเราเนี่ย ต้องประสบกับสิ่งที่ไม่น่ารักไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจไม่น่าปรารถนาเนี่ย ก็ให้ทำใจสบายๆ ขนาดพระพุทธเจ้ายัง ได้รับเลย ใช่ไหม บุคคลไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกอยู่ ไม่มีใครในโลกไม่ถูกนินทา นั้นชีวิตการทำงานของเราเราจะเจอสิ่งเหล่านี้อยู่มากมาย เรามองให้เป็นธรรมดาของโลก มองให้เป็นธรรมดา สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แล้วเราก็เร่งสร้างกรรมดี สร้างกรรมดีง่ายๆทำอย่างไร เจริญอานาปานสติ ละอกุศล อกุศลที่แท้จริงคือนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าคืออกุศลที่แท้จริง วิธีละอกุศลคือทำยังไงนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก พระองค์จึงบอกว่าอานาปานสติหรือสติปัฏฐานสี่เนี่ยคือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง นี่แหละกองกุศลที่แท้จริง นั้นถ้าเราเนี่ย มันอยู่กับกองกุศลอยู่ตลอดเวลา มันก็จะเบียดพื้นที่อกุศลออกไป ใน24ชั่วโมงเนี่ย พระองค์ให้ดูว่า เราอยู่ด้วยกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน อกุศลจะทำให้เกิดอนุสัยคือนิสัยฝั่งเลวผู้เจ้าจะเรียกอนุสัย นิสัยฝั่งดีพระองค์จะเรียกอุปนิสัย พระองค์ให้เราเนี่ยสั่งสมอุปนิสัย เพื่อทิ้งอนุสัยเดิม เรานั่งสมาธิเงียบๆรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเราดูสิมันจะหลุดไปคิดโน่นคิดนี่ วันวันหนึ่งเนี่ยเราคิดกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน เพราะนั้น โยมดูเวลา เราจะตายที่พระเจ้าเรียกกายสัพเพทา ถ้าเราปล่อยให้จิตเนี่ยมันคุ้นเคยกับอกุศล เวลาจะตายมันก็ไปอกุศล อกุศลเป็นผืนนา พระองค์บอกว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห กรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืช อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด ตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามาภโวก็เกิดขึ้นกามาภพเกิดขึ้น นั้นธาตุอันซามก็ถูกแบ่งไปอีก แบ่งเป็นอกุศลกรรมบท10กับกุศลกรรมบท10ถ้าโยมคิดอกุศล10แบบที่พระเจ้าตรัสไว้ คติที่โยมจะได้คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ถ้าโยมกำลังคิดกุศลกรรมบท10แบบ คติที่ได้2อย่างคือมนุษย์และเทวดา ดังนั้นไม่มีเจ้าเวรในกรรมอะไรยิ่งใหญ่ที่จะจับเราไปอยู่ภพนั้นภพนี้ ตัณหาความอยากของเราเองเป็นตัวนำไป ความอยากเป็นตัวนำไปเอง เห็นนะ นี่พระศาสดาตรัสไว้ เราควรจะบูชาผู้มีศีล นะต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยบรรลุธรรมไม่ได้ นะเป็นภพที่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ตามลงมาอีกคือนรก นรก นรกลงไปแล้วนานไหมอยู่กี่ปี มีภิกขุถามพระศาสดา พระศาสดาบอกนับปีไม่ไหว พระองค์บอก สาวกก็ถามว่าพอจะอุปมาได้ไหม องค์บอกพอได้ พระองค์บอกว่าเกวียน บรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีตรา20ขาลี บรรทุกเมล็ดงาเต็มหมด ทุก100ปีเนี่ยหยิบเมล็ดงาออก1เมล็ด เรานึกถึงเกวียนที่บรรทุก เมล็ดข้าวเปลือกของชาวนาเราแล้วกัน แต่เปลี่ยนเป็นบรรทุกเมล็ดงาเต็มหมด100ปีหยิบออก1เมล็ดทำอย่างนี้ไปทุก100ปีจนกระทั่งเมล็ดงาหมด นี่คือส่วนอภุทนรกยังไม่สิ้นไปดีอภุทนรกก็เป็นนรกที่ ชั้นที่ตื้นที่สุดอภุทนรกเนี่ย เป็นนรกที่ตื้นที่สุด ลึกลงไปก็20เท่า20เท่า20เท่าไปเรื่อยๆนรกถาวรไม่มีแต่อยู่ยาว และมนุษย์นั้นทั่วโลกธาตุที่ตายแล้วเนี่ย ตกนรก เท่าดินมหาปฐพีเหมือนกัน ที่เหลือกลับมาเป็นมนุษย์ หรือไปเป็นเทวดาปริมาณเท่าเศษดินปลายเล็บ อันนี้ก็ไม่รู้เราจะอยู่ตรงเศษดินปลายเล็บหรือในดินมหาปฐพีมีความเสี่ยงสูงมากแล้ว เชื่อว่าพระสูตรนี้คนไม่เคยฟังพุทธวจนะเนี่ยคงจะไม่ทราบ พระสูตรนี้ทำให้เราตระหนักว่าเอ๊ะความดีที่เราทำมาเนี่ยมันเพียงพอต่อการเป็นเศษดินปลายเล็บหรือเปล่า ว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกหรือได้ไปเป็นเทวดา ชีวิตเราใกล้ความตายและเริ่มมีความเสี่ยงแล้ว เราต้องหันมามองแล้วว่า เรากำลังแก่เจ็บตายและความตายนี่ไม่รอแก่นะเด็กก็ตายได้ กลางคนก็ตายได้ตายได้ตลอด เย็นนี้พรุ่งนี้อาจจะตายก็เป็นไปได้ตลอดเวลา พระองค์จึงตรัสว่าอย่าประมาท ไม่ให้พวกเราประมาทต่อความแก่เจ็บตาย เพื่อให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นธาตุตามธรรมชาติ เป็นธาตุตามธรรมชาติ ไม่ได้มีดีมีเลวอะไรไม่ได้เป็นของใคร เกิดดับอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ชีวิต เราทั้งหลายกำลังเข้าใจผิดว่าจิตเป็นเราร่างกายเป็นเรา แต่ถ้าโยมปล่อยวางได้ โยมหลุดพ้น ปัญหาทำไมต้องหลุดพ้น เพราะว่าถ้าไม่หลุดพ้นโยมต้องเกิดอีกและปัญหาเกิดอีกคืออะไร ต้องแก่เจ็บตายอีกแก่เจ็บตายอีกถ้าเป็นเทวดาตลอดมนุษย์ตลอดก็คงไม่มีปัญหา แต่ต้องไปผ่านนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเพราะยังเป็นปุถุชน ยังไม่เป็นอริยะ ต้องผ่านสามคติข้างล่างแน่นอน นี่แหละคือปัญหาว่าทำไมต้องเป็นอริยะ ทำไมจะต้องรู้อริยสัจสี่ ความเกิดแก่เจ็บตาย ใครรู้เรื่องนี้เป็นอริยะโยมมีความรู้ขนาดไหนก็ตาม ถ้าไม่รู้เรื่องอริยสัจสี่ พุทธเจ้าบอกยังไม่ได้ปริญญาคือยังไม่มีความรู้ แล้วก็ยังไม่พ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ดังนั้นอริยสัจสี่เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่สุดในชีวิตที่จะต้องรู้อันดับแรกตั้งแต่เกิดมาเลย เพราะเกิดมาทุกคนพร้อมตาย จะเอาตัวรอดจากความตายได้อย่างไร อริยสัจสี่นี่แหละ และง่ายที่สุดคือพระองค์บอกว่าให้เธอมีสติสัมปชัญญะ รอคอยการทำกาละนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย มีสติรอคอยการตายนะถ้าวันใดวันหนึ่งโยมกำลังจะ ต้องตาย โยมต้องมีสติรอคอยการตาย มีสติรอคอยการตายทำอย่างไร พระองค์บอกว่าให้เจริญสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่นั้นพระองค์อธิบายด้วยอะไร ด้วยอานาปานสติ อานาปานสติทำอย่างไรพระองค์บอกว่า ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออกทำแค่นี้ พระองค์บอกภิกขุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ให้เราทำอย่างนี้มีสติรอคอยการตาย ดังนั้นง่ายที่สุด อยากจะสร้างกุศลอยากจะละอกุศล อยากจะสร้างบุญบารมีทำง่ายๆเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก วันหนึ่งทำกี่ครั้งพระองค์บอก3 ครั้งเช้ากลางวันเย็น ใน3 ครั้งนี้ครั้งละนานเท่าไหร่ น้อยที่สุดที่พระองค์แนะนำไว้คือลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ บอกถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งมากยิ่งดีแต่ขอน้อยๆลัดนิ้วมือ แค่ลัดนิ้วมือเนี่ยชีวิตโยมทำไม่ได้เธอวันหนึ่ง